เรามาเช็คอุณหภูมิกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงห้าสิบเจ็ดครับ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ ข้างนอกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ เวลาเที่ยงห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ อุณหภูมิที่ประหลอดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ กว่าๆครับ สามสิบสี่ กว่าๆประหลอดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะประหลอดแช่อุณหภูมิในน้ำอีกทีนะครับ เพื่อเป็นการวัดว่าน้ำท้ายบ่อจะเท่ากับ เอ่อ ในมิเตอร์นี้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกันหน่อยด้วยครับ ดูเด็กๆหน่อย อ่า จำหัวแดงไว้ด้วยนะครับ จำเพื่อนๆจำหัวแดงไว้ด้วยนะครับ หัวแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันหน่อยนึง อ่า เด็กๆแข็งแรงดีนะครับ ไม่มีซึมไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็พี่ๆเขา พี่ๆเขาก็ยังจะเชื่องอยู่เหมือนเดิมครับ น่ารักดีครับ ทุกตัวครับ อันนี้เราใส่วิตามินนะครับ ก็จะแลดูกินดุหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูที่หัวบ่อกันครับ แต่ตอนนี้อุณหภูมิที่ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า ไม่ทราบว่าเป็นเพราะพัดลมหรือเปล่าครับ พัดลมมันมีปัญหาครับ เสียงดังมาก อาจจะต้องเปลี่ยนพัดลมครับ อุณหภูมิมันถึงได้ขึ้นมา ศูนย์จุดห้า องศา อันนี้คืออุณหภูมิ เอ่อ ที่เครื่องนะครับ หัวบ่อครับ สามสิบสี่จุดหนึ่ง อุณหภูมิที่ในบ่อยี่ ยี่สิบแปดจุดห้า เท่ากันนะครับ เวลาสิบ เวลาสิบ เอ่อ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ เวลาติดต่อกันนะครับ วันนี้เราอาจจะต้องปิดเครื่องเพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนพัดลมครับ พัดลมแรงมากครับ เสียงดังมาก เราอาจจะต้องเปลี่ยนพัดลมครับ เดี๋ยวฝากติดตามดูกันด้วยนะครับ ว่าอุณหภูมิจะคงที่ไหมถ้าเกิดเปลี่ยนพัดลมแล้วอ่า เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิที่ อ่า เข็มก่อนนะครับ อยู่ที่ลงมาที่เท่าไหร่ ยี่สิบ ปึ๊บ ลงมาที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบแปด เอ่อ เท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบแปด กว่าๆครับ เท่ากับอุณหภูมิในบ่อนี่เท่ากันนะครับ เท่ากับของมิเตอร์ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปครับ